ว่าขึ้นขึ้นไปถามไปคุยกับเขาก่อนว่าแพงไหม
นี่ แบงค์ห้าร้อย
มีมีอกหักมาไหมมีอกหัก
มีค่ะอกหักมาแล้วก็ไล่ไปหาหมอดู
แบงค์จริงนะ แต่ก็ทำเป็นของที่ระลึกอะ
ถอนเสร็จแล้วก็บอกว่ามาดูดวง
ทำเป็นเล่มเลยเนี่ย
ป้าจ๋า
เราก็เลยบอกว่า
ซื้อมาเท่าไหร่ไม่รู้
มันช่วยคุณไม่ได้หรอกถ้าผมงอกเนี่ยมาเดินมาหาเราเนี่ย เออ
โอเคนะ
โอเคค่ะคุณสุ
โอเค
นี่
หมดไปเยอะค่ะ
เธอโอเคเธอ เยอะมากเจ๊
ไม่รู้
มีหก
เนื่องในงานอะไร
นุ๊กคุณผู้ชม
ส่งเสริมศิลปาชีพอ๋อ
กันนอนส่วนมากจะถอนแล้วนั่งกลนนอนกลนค่ะกลนดังมากใช่
นี่มูลนิธิ
ถือว่าเป็นอาชีพที่เลี้ยงตัวมั่นคงไหมแม่
ส่งเสริมศิลปาชีพ
มั่นคงค่ะถ้าถ้าทำคืองานอย่างเงี้ยมันต้องใช้สมาธิ
ห้าร้อยบาท
แต่ถ้าเรามีความใจร้อนก็ว่าจะทำสักถึงเจ็ดสิบอยู่
นี่ห้าสิบบาท
แล้ว
ถ้าแต่ลูกค้าก็บอกว่าไม่รู้ล่ะไปอยู่ไหนก็จะตาม
ลง ปิดทองไว้อีกด้วยไม่รู้เอามาจากวัดไหน
ป้ามีลูกมีครอบครัวหรือเปล่า
มีลูกชายคนหนึ่งค่ะ
เขียนยันไว้เต็มเลยเนี่ยห้าสิบบาทนะ
หลานสองคน ส่งลูกส่งลูกเรียนใช่
ลูกเรียนจบ
ใช่ค่ะ
นี่ห้าสิบบาท เคลือบไว้เลย สองสี่สามหก
ถอนงอกคนเข้ามาเยอะแล้ววันนี้
สองสี่
ถอนป้าบ้าง
แปดสี่
ป้า
พระปกเกล้า
เป็นอะไรอะลูก เดี๋ยวจริงคุณแม่ พี่ผัดพี่ผัดเป็นคนเป็นเป็นคนถอนงอกไหมคะเป็นคนไม่ถอนหงอกแต่ย้อมจริงๆคนถอนน่ะมัน
แบงค์ห้าสิบนะ
เออ
อ่ามันนะคนนอนก็มันอ่า
แบงค์หกสิบนะ
ตอนเล็กๆอ่ะ
ใช่ตอนขึ้นมาใช่โอ้โหพอมันกดลงไปมันมัน
เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะ
มันเด็ก
ตั้งเหมือนหญ้านะ
วันที่ห้าธันวาสองห้าสามศูนย์
ถอนก็แล้วแบบอื้อหือ
มืดมืดมืดเลยอ่ะโอ้ถ้างั้นถ้า
มันเลยอะ
แบงค์หกสิบ
ของหนูถ้าจะชอบมาก เพราะของหนูชี้ทุกอันเลยอ่ะ ป้าป้าจูมีความสุขไหมคะ
บัตรธนาคารครับผม
มีความสุขค่ะคือเราได้บริการเพราะเราเหมือนลูกค้ามาทุกคนเขาก็
สามสิบกว่าปีแล้ว
พูดถึงเราดี
เพราะว่าป้าก็ได้บุญเนาะ
มีความสุข
นี่เขาเรียกบัตรธนาคารเนี่ย
ค่ะ ใช่
ป้าจูมีคำแนะนำสำหรับคนที่กำลังจะไฟมอดไฟดับในในวัยทำงานนะ
อืม จริงๆอ่ะ
พระบาทสมเด็จ
คนที่เกษียณน่ะจริงๆเขาก็ไม่ได้ทำอะไรไม่ได้นะคะเขาก็ยังมีไฟแต่ทีนี้บางคนก็เหมือนคิดถึงความสบายเยอะไปก็ไม่ทำ
พระ ปร มินทร์ เนี่ย
แต่จริงๆก็อยากให้ทำเพราะว่าเวลามันเป็นโรคซึมเศร้าพวกนี้ขึ้นมาเราอ่านข่าวแล้วเราแบบ
เนาะ
เศร้า
ไม่อยากให้เกิด
ใช่เราไม่อยากให้เกิด
ตัวเอง
อ๋อพระบรมราชโองการ
เพราะเรากลัวมากกลัวตรงเนี้ยกลัวจริง
คือจริงๆป้าเป็นคนที่ไม่อายคนเก่งนะอาชีพแบบนี้บางคนอายที่จะทำ
แบงค์หกสิบนะ
ๆ
ป้าจูสอนไหมคะสอนคนอื่นไหมถ้าเขาอยากใครอยากเรียน
อ่า
เขียนไว้เนี่ย
มีคนมาเรียนเยอะค่ะแต่ทำไม่ได้
ปฐม บรมราชโองการ
พอทุกคนดูเสร็จเขาก็บอกว่าทำอะไรก็ไม่รู้ทำไมมันพี่ถึงทำอะไรลำบากยากมันใช้สมาธิ
เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์
เราก็บอกเขาว่าน้องไม่ต้องมาเรียนแบบพี่น้องไปคิดเอาเองว่าน้องจะใช้
สุขแห่งมหาชนชาวสยาม
ทักษะยังไงที่ทำกับลูกค้า
อาจ
โอ้โหสุดยอดเลยอ่ะ
สองรัชกาลนะ
ให้ฝากร้านนิดนึง
ค่ะร้านอยู่ที่สหกรณ์พระนครชั้นสองติด บี ทีเอสอารีนะคะอ๋อไม่ไกลไม่
สมคิดจาตุศรีพิทักษ์
ไม่ไกลใช่ไหม
ไกลค่ะไม่ไกลไปสะดวกค่ะ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
เป็นผู้หญิงอีกหนึ่งตัวอย่างของคนทำมาหากินคุณผู้ชมขาส่วนคนนี้
ค่ะ
เป็นว่าที่คุณแม่ของคุณหมอค่ะช่วงหน้ามาคุยเรื่องนี้สักครู่เดียวค่ะ
นี่ ปรีดีพัฒนถากุลนะ
ทำมาหา
แบงค์สองราชการนะ ร้อยบาท
นี่คือดื่มแล้วดี
รัฐบาลสยามเนี่ย
ประโยชน์จากอะมิโนอร่อยดีดี
สัญญาจะจ่ายเงินให้แก่ผู้นำธนบัตรนี้มาขึ้นเป็นเงิน ตาสยาม
น้ำผลไม้ผสมโยเกิร์ตนิโกะอร่อยดีดีมีอะมิโน
ร้อยบาท รัชนีแจ่มจรัส
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเป็นหนูแหม่มมีกิจกรรมหลายอย่างค่ะ เลือกใส่ใจตัวเองด้วยการรับประทานอาหารหลากหลายให้ครบห้าหมู่
เสนาบดีกระทรวงการคลัง หา
และเลือกคอล่าเคนโก